ชายหนุ่มซึ่งอาคาเนะที่เพิ่งถูกแฟนบอกเลิกได้พบเจอ
หล่อจัง
ผมไม่สนใจเรื่องความรักหรอก
แรงไปปะ
แต่ความจริงแล้วเขาคือโปรแกรมเมอร์หนุ่มม.ปลายสุดเย็นชา
นี่ฟังนะ เขานอกใจฉันเพราะว่ามีคนใหม่ในเกมนี่ล่ะ
ผมไม่สนใจครับ
นายอัฟโรยามาดะเหรอ
ทางนี้ทางนี้
คุณยามาดะ
อากิโตะคุง
เสียตรงที่เย็นชาไปหน่อย อุตส่าห์ไปซื้อมาให้เลยเหรอ เขาดูไม่ค่อยสนใจผู้หญิงนะสิ แถมเด็กกว่าฉันด้วย
ผมไม่ค่อยพูดเพราะว่ากลัวจะพูดอะไรที่ไม่ควรนะครับ ถ้าเธอจะคิดมากขนาดนั้น ทำไมไม่สารภาพรักไปเลยล่ะ คุณอาคาเนะ ตอนนี้ไฟแดงนะครับ ฉันรู้จักเขามาตั้งแต่เด็กแล้ว หมอนั่นคนดีเลยละ
นี่ยามาดะ ทำไมถึงจับมือฉันไว้ตลอดเลยล่ะ
รักสุดฟิน เลเวล 999 กับยามาดะคุง